ย่าบนจันทร์แม่ย่าบนจันทร์กลับมาอยู่ร่องน้ำตรงนี้จะทำได้ไม่ได้ในเมื่อเจ้าปู่เหล็กไหลแชมป์เมื่อปีที่แล้วแชมป์เมื่อปีที่แล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะรักษาแชมป์ไม่ได้จะรักษาแชมป์ไม่ได้ดูที่ว่าจะรักษาได้หรือไม่ได้ในเมื่ออยู่ร่องน้ำแดงเจ้าปู่เหล็กไหลหายแดงแค่หนีออกมาก่อนนะจ้า
เอาเลยใกล้จะถึง200 เมตรสุดท้ายมาดูกันที่ว่าเจ้าปู่เหล็กไหลจะยังรักษาคุณภาพตัวเองได้อย่างคนเดิมหรือไม่เพราะว่าตอนนี้แม่ย่ามนจันทร์แม่ย่ามนจันทร์เริ่มหายกดหายเบียดไปเบียดไปหนีตีแรงแสงขยับขึ้นมาแล้วเจ้าปู่เหล็กไหลเริ่มช่วงยาวๆเสาลึกๆจับตะเกียงสี่มี่เป็นเกียร์มาไปเจอเกียร์ตกกินยกขึ้นมาก่อนไปวิ่งหน้าตั้งหกตุ้งแล้ว
แม่ยาบนจันทร์มันวิ่งไปอยู่แล้วแม่ยาบนจันทร์มันวิ่งอยู่แล้วเอาจะปูไหนจะปูไหนจะรักษาแชมป์ได้ไหมอัดมาแล้วเจ้าปูเหล็กไหลหนีออกหรือไม่
แล้วไว้แชมป์เก่าเจ้าปู่เหล็กไหลเป็นแชมป์ได้ไม่ได้ว่าแล้วเจ้าปู่เหล็กไหลจะไปแล้วแชมป์นี้แม่บนจันทร์แม่บนจันทร์บนตะวันต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปเจ้าปู่เหล็กไหลปู่เหล็กไหลยังอยู่เจ้าบนจันทร์ก่อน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 แล้วก็ปล่อยเรือไหลเก้าเต้ไป
ผลการแข่งขัน เรือเจ้าปู่เหล็กไหลพีเคมอเตอร์สปอร์ตร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ขออนุญาตครับ
เรือเจ้าปู่เหล็กไหลพีเคมอเตอร์สปอร์ตร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ขออนุญาตเรียกผู้จัดการทีมเรือเจ้าปู่เหล็กไหลมา
หรือว่าปุ้ยเป้าเปียก ดูนะครับหน้ายังเหมือนเดิม
อาปุ้ยหนวดงาม
หนวดหล่อ
เจ้าแม่ประดูเงิน
ครับเจ้าแม่ประดูเงินเนี่ยในหัว นะฮะ เรือโท
ละอ
ละอเอี่ยมลึก
ครับตอนเมื่อวานนั้นเขาจะสวมหมวกตลอด
ประดูเงิน
พอรอบจริงจะไม่ขอสวมหมวกแล้วครับเรา
เพราะว่าอยากจะโชว์หน้าหล่อๆให้คนที่บ้านดู
ใช่ ออกทีวีเขาจะได้จับถูกว่านี่แหละละออ
ดูแล้วครับจะออกแล้วครับ
ถ้าสองหนุ่มหล่อที่ออกทีวีแล้วก็เรือออกแน่
ออก มาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมในเที่ยวชิงชนะเลิศในประเภท 40 ฝีพายใครจะของถ้วยพระราชทานระหว่างเรือในนามของสิงห์ปทุมจากปทุมธานีเจอเรือดีเด่นในนามของเจ้าแม่ประดู่ทองหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งจังหวัดเพ บุรีเรือของทหารสู้กับเรือชาวบ้านมาดูกันขออนุญาตครับเที่ยวนี้มาดูกันที่ว่าประดูเงินกับสิงห์ปทุมไปอยู่ไป
ถูกครับเลย ไกลครับแกละทางอีกไกลมันไม่ใช่เรื่องเส้นชัยเพราะตอนนี้บอกตรงๆว่าปุ้ยเวลาทองปุ้ยเวลาทองก็อยากจะมีน้ำต่อไปอยากจะมีน้ำต่อไปแต่ขณะเดียวกันบัวละออบัวละออมาดูทองบัวละออมาดูทองบอกไม่อยากได้เลยจะมาดูเงินบัวเงินจะไม่ยอมให้มีแน่นอนเพราะบัวละออนั้นถอดหมวกแล้วถอดหมวกแล้วมาดูเงินมาดูเงินยังนำอยู่ประมาณสองช่วง คนละจ้า ประมาณสองช่วงโขนมันจะได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องอะไรมันจะไหลหรือไม่อย่างไรมันจะมาดูจะมาดูเราย้อนมาอัดกันนี้ลงไปหัดซื้อมาทันเรื่องไปหัดมาดูสิมาดูหัดมาดูหัดไปดิดีมาไปดีมาหัดซื้อไม่ทันเลยไม่ทันตามสายตาร่องน้ำสีน้ำมันได้แหลมเจ้าแม่บรรลุตอนมีโอกาสจะขอถ้วยพระราชทานด้วยถ้วยพระราชทานอีกหนึ่งใบแน่นอนครับถ้าได้ถ้วยหน่วยละรีบขึ้นมารับถ้วยอีกนะครับว่าตาแจ้งไว้ว่าหน่วยละจะเป็นคนรับถ้วยพระราชทานครับปัญหาตรงนี้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันต่างคนต่างหมายว่าแล้ววิ่งมานาคตในน้ำถึงประตูกันไปคุณตลอดเวลาเริ่มกันก่อนก่อนได้แต่ได้ไม่ได้
แล้วมาดูกันไว้มาดูกันดีไว้มาดูกันดีมาดูกันดีสิงห์ปทุมสู้เลยสู้แล้วมาดูกัน ปล่อยเรือไหล ไหล ไหลเข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขัน เรือเจ้าแม่ประดู่เงินร่องน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ เรือเจ้าแม่ประดู่เงินร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ขออนุญาตครับเชิญผู้จัดการทีมเรือเจ้าแม่ประดู่เงินมาที่บริเวณถ้วยรางวัลเพื่อรับมอบถ้วยรางวัลพระราชทานด้วย